ลำดับต่อไป เป็นเวลาปฏิบัติธรรม คืออบรมจิตในทางสมาธิภาวนา ก็ไม่ทราบว่าโยมที่มา ได้เคยฝึกฝนอบรมจิตเรื่องสมาธิภาวนา ไว้ได้เป็นหลักฐานมั่นคงเพียงใด <coughs> ก่อนอื่นพึงตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าธรรมนั้นจะเป็นธรรมเบื้องต้นขั้นศีลธรรม หรือสัจธรรมหรือปรมัตถธรรมก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อความขัดเกลา อัธยาศัยจิตใจของตนเอง ให้เบาบางไปจากอกุศลคือความโลภความโกรธความหลง <coughs> เพราะ สิ่งทั้งสามหรืออธรรมทั้งสามประการนั้น ย่อมมีอยู่กับ จิตใจของบุคคลผู้เป็นปุถุชนทุกๆคน ถ้าใครมีธรรมะที่ได้สดับตรับฟังแล้ว ก็พอบรรเทาที่จะไปค้ำจุน รักษาจิตของตนให้เบาบางไปจากอกุศลคือโลภะโทสะโมหะได้ ถ้าผู้ที่ขาดการสดับตรับฟัง <coughs> หรือฟังมาน้อย ยังไม่พอที่จะมีปัญญาแก้ไขเหตุการณ์ต่ออารมณ์ได้ ครั้นเมื่ออารมณ์ต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นเช่นความโกรธ ความโกรธก็จะเกิดครอบงำจิตใจของบุคคลนั้นได้โดยเร็ว และเมื่อความโกรธเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนจิตใจจากอัธยาศัยต่างๆนานาประการ บางคนอาจจะมีเมตตา อาจจะมีความปราณี อาจจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในบ้านใกล้เรือนเคียงหมู่บ้านเป็นต้น แต่ครั้นเมื่อมีอะไรมากระทบใจให้เกิดความโกรธขึ้นแล้ว เมตตาก็ดีความปราณีซึ่งกันก็ดี ก็จะหายไปสิ้นในขณะนั้น <coughs> อาการที่เคยเจรจาอ่อนหวาน กิริยายิ้มแย้มแจ่มใส ก็จะหายไปเหลือแต่ความดุดัน เหลือแต่ความเกรี้ยวกราด ซึ่งเกิดจากความไม่พอใจ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะ กิเลสคือความโกรธเกิดขึ้นแล้วเบียดเบียนจิต เบียดเบียนกาย เบียดเบียนบุคลิกลักษณะ ให้แปรไปต่างๆนานาประการ เพราะฉะนั้นผู้ใดได้ฟังธรรม ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความขันติความอดทน ความรู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จักว่าอะไรควรไม่ควร มีสติปัญญา <coughs> เช่นเขาพูดมาไม่ถูกใจ ถ้าถือโกรธใจของเราก็จะมัวหมองเป็นบาป ถ้าเราไม่ถือโกรธปล่อยวางเสียใจก็ของเราก็จะเป็นบุญเย็น และเป็นอื่นๆอีกให้เกิดกุศลอันใดที่ยังไม่มีก็จะมีขึ้น ความจริงเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ฟังมากฟังบ่อยๆเป็นบุญเป็นกุศล บุญกุศลนั้นไม่ใช่เกิดจากต้องมีทรัพย์มีสิ่งของมีวัตถุต่างๆจึงจะเป็นบุญ บุญเหล่านั้นเป็นแต่เพียงบุญน้อยๆเบื้องต้น บุญที่เกิดกำลังสำคัญ และเป็นไปเพื่ออบรมจิตของตนด้วยดีก็คือบุญที่เกิดจากกำลังปฏิบัติมีศีลมีสมาธิมีปัญญา บุญที่เกิดจากอาการเหล่านี้เป็นบุญที่มั่นคงเป็นบุญที่แข็งแรง เป็นบุญที่สะสมไว้ในจิตสันดานแห่งตนอีกประการหนึ่งบุญใดๆที่ได้กระทำแล้ว ถ้าเป็นจะเป็นทานศีลภาวนาก็ตาม ย่อมไม่สูญไปเปล่า คือย่อมเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยส่งเพื่ออุดหนุนชีวิตของตนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ถ้าชาตินี้ไม่ทันก็ชาติหน้า ถ้าวันนี้สองวันนี้สามวันนี้ไม่ทันก็ไปทันวันหน้า ปีนี้ไม่ทันก็ไปทันปีหน้าเป็นต้น สิ่งเหล่านั้นไม่สูญหายไปไหน เหมือนกับเราเพาะปลูกสิ่งต่างๆมีข้าวเป็นต้นปลูกวันสองวันจะเก็บเกี่ยวได้เป็นไปไม่ได้ต้องอาศัยกาลเวลาอันสมควร บุญกุศลก็เหมือนกัน บุญบางอย่างให้ผลในปัจจุบัน บางอย่างให้ผลในวันหน้า บางอย่างให้ผลในชาติหน้า ตามควรแก่กำลังบุญของตนเพราะ ชีวิตของคนเรานั้นไม่ใช่เพิ่งจะเกิดมาในชาตินี้ ก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปในภพน้อยภพใหญ่ผ่านมามากในภพต่างๆที่เราไม่รู้นั้นมีจริง ถ้ามีไม่จริงพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงตรัสไว้ แต่เรามองไม่เห็นแต่ต้องอาศัยความเชื่อในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสรู้ดีแล้ว ศึกษาตามคำสอนเหล่านั้นและจดจำไว้ ทำให้เกิดความยำเกรงในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่เป็นบาป อันจะเป็นเหตุให้เกิดความสังวรระวังกายวาจาใจของตน ประพฤติตนอยู่ในทางที่ดี อันจะเป็นบุญมีทานศีลภาวนาดังกล่าวมา <coughs> เพราะฉะนั้น คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงฟังไว้บ่อยๆฟังไว้มากๆฟังและจดจำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้ในชีวิตของตน นำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดปิติว่านี่ธรรมะของพระพุทธเจ้า เราได้ฟังมาแล้ว และเรากำลังปฏิบัติธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ฟังก็เป็นบุญปฏิบัติก็เป็นบุญ บุญนั้นไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่ใจของเรา สั่งสมไว้ให้มากๆดังกล่าวมาแล้วเป็นต้นอันนี้เป็นส่วนแห่งการฟังธรรม ส่วนการปฏิบัติก็ขึ้นกับกาลเวลาและความเป็นไป ในชีวิตของตน เฉพาะอย่างยิ่งมีทานแล้วต้องมีศีล มีการทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วต่อนี้ไป จงตั้งใจกำหนดจดจำคำสอนเรื่องเกี่ยวกับสมาธิภาวนา ประการแรกเราจะทำสมาธิเราควรทำอย่างไรก่อน หนึ่งปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง คำว่าอารมณ์คือสิ่งที่ไปนึกไปคิดเรื่องราวต่างๆนึกถึงคนนั้นบ้างคนนี้บ้างนึกถึงการงานบ้างนึกถึงอะไรต่างๆบ้าง สิ่งที่นึกนั้นชอบก็มีไม่ชอบก็มี ชอบก็ทำให้เพลิดเพลินในสิ่งนั้นจนลืมคำภาวนา ที่ไม่ชอบก็ทำให้ฟุ้งซ่านแล้วก็หลงคำภาวนาที่จำไม่ได้ <coughs> จึงต้องทำใจเป็นกลางปล่อยวางทั้งที่ชอบและทั้งที่ไม่ชอบนึกถึงพระพุทธประการที่สองเมื่อปล่อยวางได้ดีแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ ว่าพระพุทธเจ้าผู้รู้ดีรู้ชอบโดยพระองค์ก่อนแล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าอันผู้ใดนำไปปฏิบัติ จะเป็นเหตุให้รับผลกับการปฏิบัตินั้นให้เป็นคนดีไม่เป็นคนชั่วให้ตั้งอยู่ในที่ดีไม่ให้ตกไปในที่ชั่วมีทุกขติอบายเป็นต้น ส่วนพระสงฆ์คือกุลบุตรของชาวบ้าน นี่ได้มีศรัทธาประสาทะบวชเรียนในพระพุทธศาสนา ศึกษาพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่กล่าวไว้แล้วเรียกว่าปริยัติธรรม จำบ้างท่องบ้าง ค สวดบ้าง <coughs> ภาวนาบ้าง เหล่านี้เป็นต้นเรียกว่าการศึกษา จนเกิดความคล่องกายคล่องใจในการสวดในการประกาศในการจดจำ นำมาปฏิบัติในกายวาจาเป็นศีลใจเป็นสมาธิ ทำความเห็นให้ถูกต้องตามสังขารให้ความเป็นจริงคือเกิดคนเกิดมาแล้วไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย ไม่ร่วงพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไปได้ทุกคนมีสภาพเป็นไปอย่างนี้ บางทีผู้สูงอายุก็ต้องนึกว่าเราแก่แล้วเจ็บเราผ่านมาแล้วเหลือแล้วเหลือแต่จะตาย ในวันหน้าอีกไม่กี่วันเหล่านี้เป็นต้นนึกว่าอย่างนี้นึกแล้วอย่ากลัว เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงนึกแล้วให้ปล่อยวางนึกแล้วให้ปล่อยวางความโลภนึกแล้วให้ปล่อยวางความโกรธนึกแล้วให้ปล่อยวางความหลง นึกแล้วให้เห็นว่าความโลภความโกรธความหลงเป็นกิเลสไม่ดี <coughs> ควรปล่อยวางเสีย ถือเอาแต่สิ่งที่มีที่ดีมีประโยชน์ให้เกิดมีขึ้นชีวิตจะมีคุณค่า ชีวิตจะมีคุณธรรม ชีวิตจะประเสริฐไม่มีใครทำให้เราได้ เราจะต้องปฏิบัติตามธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระสงฆ์ สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ศึกษาได้ปฏิบัติแล้วสั่งสอนกันต่อมา นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้เป็นอารมณ์ หรือ <coughs> พิจารณาไม่ออก ก็นึกว่าพุทโธธัมโมสังโฆ <coughs> ไว้ในใจหลายๆเที่ยวพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆหลายๆเที่ยว จนจิตใจของเราดีแล้วดีกว่าที่เคยเป็นมา ไม่เหมือนกับอยู่บ้านอยู่บ้านไม่เคยสบายใจนึกถึงพุทโธแล้วสบายใจแล้วก็เหลือไว้อย่างเดียวประการที่สามก็คือพุทธพระพุทธเจ้าได้แก่พุทโธ พุทโธแปลว่าผู้รู้พุทโธแปลว่าผู้ตื่นแล้วพุทโธแปลว่าผู้เบิกบาน โดยใจความก็คือท่านพ้นแล้วจากราคะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปาทาน จนจิตของท่านผ่องแผ้วไม่มีอะไรมาพัวพันด้วยประการต่างๆ คนที่มีจิตใจว่างจิตใจที่กิเลสครอบงำไม่ได้ ย่อมมีความผาสุกอย่างสูงสุดความสุขทั้งปวงนั้น สิ่งต่างๆแม้จะมีทรัพย์มากมายเพียงใดก็ยังมีทุกข์เพราะกลัวจะหมดไปบ้าง กลัวผู้อื่นจะมาแย่งชิงไอ้บ้างแต่ผู้ที่มีธรรมสูงสุดย่อมมีแต่ความสุขความสบายอย่างเดียว ไม่มีความยำเกรงว่าคนนั้นคนนี้จะมาแย่งชิงเอาไปหรือเบียดเบียนเอาไปแต่ประการใด ยังความสุขความเจริญให้กับชีวิตนึกถึงอะไรก็มีความสุขหมด นึกถึงชีวิตมีความเป็นอยู่ต่อไปก็มีความสุข นึกถึงชีวิตแม้รู้ว่าจะเจ็บป่วยก็มีความสุข นึกถึงชีวิตแม้จะตายวันนี้พรุ่งนี้ก็มีความสุขไม่เดือดร้อนแต่ประการใดเลย ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติแล้ว ย่อมมีประโยชน์อย่างนี้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งจิตสำรวมใจจริงจังต่อการปฏิบัติปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้ใจแช่มชื่นเบิกบานมีปิติดังได้กล่าวมาแล้วก็เหลือไว้แต่พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นแล้วผู้เบิกบานอย่างเดียว ต่อนนี้ไป จงตั้งสติสติเป็นสำคัญคือความนึกได้ ให้จิตนึกว่าพุทธ ก็มีสติรู้อีกจิตนึกว่าโธก็มีสติรู้ จนนึกว่าพุทธว่าโธว่าพุทธว่าโธให้จิตเป็นผู้นึก จิตของเราอยู่ตรงไหน ถ้ายังไม่รู้ <coughs> ก็ทำใจนิ่งๆมีสติให้สมบูรณ์ แล้วก็นึกว่าพุทโธ ตรงไหนเป็นผู้นึกว่าโธว่าพุทโธตรงนั้นแหละคือจิต แล้วก็หมายตรงนั้นไว้ แล้วก็ว่านึกว่าพุทโธพุทโธตรงนั้นแล้วก็มีสติคุมไว้อย่าให้เผลอ ตลอดไปสติเป็นธรรมะที่สำคัญมาก ถ้าเผลอแม้จะภาวนานานเท่าไรก็ไม่เป็นผล ต้องไม่เผลอจึงจะสงบ ความสงบเป็นผลเกิดขึ้นกับเราเองเมื่อเราตั้งจิตไว้ถูกต้อง ดังนั้นต่อนนี้ไปตั้งจิตให้ถูกต้องด้วยความมั่นคงไม่ท้อถอย นึกถึงพุทโธพุทโธด้วยความมีสติอย่าลืมสติ นึกรู้อยู่อย่างนี้ภาวนาเรื่อยๆไปนี่คือการทำสมาธิเบื้องต้น ต่อนนี้ไปพึงตั้งใจทำสมาธิเบื้องต้นดังกล่าวมา เพื่อเป็นการอบรมจิตของตนให้ผ่องแผ้วให้สงบให้เย็นตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป